ซอยจุร้านนี้นะคะ นี่คือถ้าใครอยากกินซอยจุต้องมาที่นี่ Ja,
Yes.
nehme ich das. บรรยากาศของร้านคือง่ายๆมากเลยนะคะทุกคน เดินเข้ามาก็จะคล้ายๆแบบร้านขายเนื้อสดอะ พอเราสั่งเขาก็จะทำสดๆเลยอย่าง อย่างเช่นแบบว่า ซอยจุฝรั่งอย่างเงี้ย ก็จะก็จะแบบสดๆเลยหั่นสดๆให้ทานเลย ร้านเต็มนะคะ วันนี้เรามีเวลาแค่ชั่วโมงในการทานอาหาร Das ist für Tartar, oder? Wow. นี่เป็นการทำทาท่านะคะ หรือว่าซอยจุฝรั่ง วันนี้เรามาทานซอยจุฝรั่งกันนะคะ ทาท่าสดๆเลยค่ะ
เขาเรียกอะไรผ้าคีริ้ว
เล่น ใช่ และนี่คือหน้าตาของซอยจุนะคะ หรือว่า beef tartare สำหรับซอยจุฝรั่งนะคะ ทุกคนเราก็จะทานกับ เราจะทานกับขนมปัง แล้วก็เนยนะคะ ว้าว น่าทานมาก เริ่มต้นขนมปัง แล้วก็ butter หรือว่าเนยนะคะ เนย ว้าว แล้วก็นี่เลยเนื้อทาท่าหรือว่าซอยจุ
อืม บอกว่าอะไรคะ อย่าทานคำใหญ่ค่ะ <laughs> ไม่ชอบค่ะ อย่าทานคำใหญ่ค่ะน้อง น้องต้องทานคำเล็กๆนะคะ
กัดจะกัดจะครึ่งขนมปังเลย
อ่าจิบไวน์ด้วยค่ะ อืม
อืม อ
อืมืคำเล็กๆค่ะ
ม ครึ่งแก้วเลยค่ะ
เออ แซ่บหลาย
โอ้อร่อยมาก
เนื้อเขาแดงแดง
ใช่ อันนี้คือเป็นเหมือนซุปนะคะ เหมือนผ้าผ้า
ไม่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 ใช่ซุปเหมือนตุ๋น
ไม่ใช่เป็นตุ๋น
สตู
อ่าฮะ เป็นตุ๋นผ้าขี้ริ้วนะคะ ของฝรั่ง
ต่อ
ว้าว thank you สิ
นี่นะคะ ก็วิธีทานเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะ
ผ้าขี้ริ้วอ่ะ
อืมไม่ใช่แต่มันมี
ผ้าขี้ริ้วตุ๋น
มันมีคำของมันแหละที่ของภาษาที่นี่แต่ว่าเรียกไม่ถูก
อืม
แล้วก็อันนี้นะคะทานเนยเสร็จแล้วก็
ทาเนย
เอาอันนี้แปะลงไปเลยนี่แล้วก็ทานเลยค่ะอื
นี่นะคะทุกคน และนี่คือราคาของซอยจุ บวกกับอ่า อะไรนะผ้าขี้ริ้ว แล้วก็ไวน์สองแก้วน้ำหนึ่งขวดนะคะ ราคาประมาณนี้สำหรับคนที่อยากจะมาทานนะคะ ซอยจุจะอยู่ที่ราคาประมาณ สามสิบแปดห้าสิบอ่ะสามสิบแปดห้าสิบสวิสฟรังก์นะคะ